สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ Politic World Thailand นะครับผมจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอังกฤษแล้วก็ยูเครนนั่นเองครับ ล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของเบนวอลเลสรัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษนั้นได้ออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าณตอนนี้โคตร missile Storm Shadow ได้ทำการถูกส่งให้กับยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง missile Storm Shadow นี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น missile ระดับเทพเลยนะครับผมที่มีมูลค่าเนี่ยลูกหนึ่งอ่ะสูงถึง 800,000 ปอนด์เลยนะครับ ตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ลูกหนึ่งประมาณ 33 ล้านบาทอ่ะคิดดูว่าเป็น missile ระดับเทพขนาดไหนนะครับ วันนี้เองเนี่ยเราก็จะมาเจาะให้ฟังกันว่า missile อันนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมจากข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าถูกยิงออกมาจาก Tornado GR4 เนี่ยนะครับจะสามารถยิงไปที่เป้าหมายไกลได้ถึง 180 ไมล์แต่ถ้าเอาระยะเต็มๆจริงๆเนี่ยนะครับผมจากข้อมูลเนี่ยสามารถไกลได้ถึง 350 ไมล์เลยครับนี่เป็น missile ระดับเทพเลยนะครับผมน้ำหนักของหัวรบเนี่ยอยู่ที่ 450 กิโลนะครับแล้วก็ลักษณะความยาวของ missile เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ 16 ฟุตกับอีก 9 นิ้วนะครับผมได้เข้าประจำการจริงๆเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2002 นะครับคราวนี้ก็เพิ่งเอามาส่งให้กับยูเครนนะครับโดยการยิงของมันเนี่ยพุ่งได้เร็วมากๆด้วยนะครับผมพอมันยิงออกไปแล้วเนี่ย missile ก็จะ drop เข้าไปสู่ใน altitude สำหรับ cruising นะครับผมแล้วก็พุ่งเข้าไปตามการนำทางของ GPS นั่นเอง ในระหว่างความเร็วตรงนี้เนี่ยนะครับผมสามารถพุ่งได้เร็วสูงถึง 600 ไมล์ต่อชั่วโมงเป็น speed สูงสุดเลยนะครับและพอมันพุ่งเข้าไปเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายเนี่ยนะครับผมมันจะบินขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ระบุเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยิงมาได้ใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำก็คือยิงไปปุ๊บเนี่ยมันจะตกลงมาก่อนแล้วมันก็พุ่งไปแล้วพอใกล้ถึงเป้าหมายเนี่ยด้วยความไฮเทคของมันมันก็จะงอหัวขึ้นบินขึ้นมาสูงแล้วก็ตวัดตกลงมาตุ้มใส่เป้าหมายเต็มๆเลยนั่นเองและสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมในตอนที่มันเข้ากระทบกับเป้าหมายเนี่ยมันมีความพิเศษมากกว่าขีปนาวุธอื่นๆอยู่คือการระเบิดของหัวรบอันนี้เนี่ยมีอยู่2 stage นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมันพุ่งเข้าไปใส่เป้าหมายอ่ะมันจะยังไม่ระเบิดเลยนะแต่มันจะเจาะทำลายเป้าหมายก่อนก็คือเหมือนเจาะรูให้หัวรบเนี่ยมันเข้ามาข้างในได้นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อผ่าน stage ที่1ไปแล้วนะครับผมเจาะรูสำเร็จแล้วถูกไหมพุ่งเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเข้าสู่ stage ที่ 2 ของการระเบิดนะครับนั่นก็คือมันก็จะระเบิดตัวเองตุ้มออกมาเท่ากับว่าสมมติโจมตีตึกเนี้ยไม่ได้โดนกำแพงนะทำลายกำแพงก่อนแล้วค่อยเข้ามาระเบิดในตึกทำให้มันเป็น missile ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความรุนแรงมากๆเลยนะครับทั้งตัวของวอลเลสเนี่ยได้บอกว่าการให้ขีปนาวุธอันนี้การให้หัวรบอันนี้ Storm Shadow เนี่ยเป็นการให้ความสามารถให้สิทธิ์ในการที่ยูเครนเนี่ยจะสามารถป้องกันตัวเองได้นั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นขีปนาวุธที่ร้ายกาจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีอินฟราเรดเซนเซอร์รวมไปถึงมีระบบการควบคุมอะไรต่างๆที่โคตรไฮเทคเลยนะครับก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะไฮเทคขนาดนี้เนี่ยเพราะราคาลูกหนึ่งอ่ะก็อยู่ที่ 33 ล้านบาทนะครับคิดดูมันก็สมราคานะครับผมก็แพงจริงๆนั่นแหละก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดอาวุธที่ยูเครนเพิ่งได้รับไปเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับอาวุธชิ้นนี้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politics World Thailand หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์บอกมาเป็นไอเดียได้เหมือนกันนะวันนี้ยังไงลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politics World นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politics World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politics World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม1ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politics World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ